อ่านะครับนี่คือต้นปักที่เราอ่าได้ว่านไว้แล้วนะครับคือผักกาดนะครับผม อาจจะแน่นๆไปนิดนะครับ มือไม้นะครับ ไม่เคยปลูกเหมือนกันนะครับผักกาด อ่าตำรองเล็กๆกับรองง่ายๆก็น้ำมันไม่เพียงพอนะครับ นี่คือผักกาดนะครับ ยาวนะครับ มีหนึ่งมดหนึ่งจ้องสามสี่ห้าหก นะครับ อกรองยาวๆนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็จะเป็นดอยนะครับ หน่อยใหญ่นะครับ โอมรอมนะครับเลี้ยงได้นะครับ นั่นก็เป็นฐานน้ำนะครับ ไอ้นู่นก็จะเป็นนุ่นนะครับ ไม่ไกลเท่าใดนะครับประมาณ สี่ร้อยเมตรนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือผักกาดนะครับ ที่เราได้ว่านเอาไว้นะครับ ครับ ก็ไม่มากมายได้นะครับ เอาพอทำชิ้นนะครับไว้เมียเกรถเรไปขายนะครับผม ชีวิตทุกคนต้องดิ้นรนนะครับ ทำมาไล่ยางอะไรเหมือนกันนะครับ ก็ไปเจอกับสถานการณ์บ้านเมืองได้ยางนะครับ สุดท้ายนี่ก็คือโควิดนะครับผมนักว่าเพื่อนนะครับ ถ้าทำไรได้เราก็ทำไปนะครับ อันนี้ว่านเป็นรุนๆนะครับ สี่ทำสี่ห้าแต้วหกแต้วนูเรา ว่านไว้ก่อนนะครับคาดว่าจะได้เก็บผลผลิตก่อนนะครับ อันนี้ก็คือผักบุ้งนะครับผักบุ้งจีนนะครับ อ่าออกขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับ ด้วยช่องมือนะครับ ช่องมือนะครับสี่มือมือทั้งมือเมียกันนะครับ ช่วยนะครับจ้องก้น นี่คือผักบุ้งนะครับ อีกรองนึงก็อีกรุ่นนึงนะครับ ว่านตามลังกันประมาณวันตรงวันนะครับ เพิ่งออกมาเมื่อนนะครับ ผักบุ้งนะครับเกี่ยวเกี่ยววันนั่นคือผักบุ้งนะครับ นะครับผม ถีเรือลุยเลยนะครับแต่ว่าทำไม่ทันนะครับ เพราะว่าต้องรดน้ำก็ต้องรดโดยมือนะครับ บนดอยนู่นก็คือเขาปลูกบักขนัดมั่ง อ่ายางมั่ง แล้วแต่เคยถนัดนะครับ ตอนนี้ก็คือผมกำลังยืนอยู่ที่ อำเภอแม่จันนะครับบ้านแม่เป้ง หมู่ซี่นะครับตำบลตากาเปลือกนะครับ อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มก้าวฤดูแล้งแล้วนะครับ อากาศก็ ปีนี้ก็ถือว่ายังหนาว อากาศบางดีนะครับว่าจะเจ้ากับปลายหนาวรักอิดนะครับ นู่นรถวิ่งนะครับคือ อยู่ไม่ไกลกับถนนเท่าใดนะครับถนนดำนะครับ นี่คือแปลงผักของเรานะครับ รดน้ำด้วยมือนะครับ เรามาเล่งน้ำนะครับ เล่งน้ำก็ น้ำก็ถือว่า พอสมควรนะครับ ครับผม น้ำก็คือมันจะไล่มาตามลำธารห้วยนี่นะครับ ตอนน้ำก็อยู่นุ่มนะครับข้างใน ก้าวไปอีกลึกนะครับ นี่เราใช้บัว รดน้ำนะครับผม อ่าเรากับมือครับเนี่ยเราลงเราทำควายไปแล้วนะครับ เราใช้ดินใช้กระรอบนะครับ แล้วก็ตดน้ำเอาไว้นะครับ อ่าเพื่อที่จะกักเก็บน้ำเนี่ยใช้ในการเกษตรของเรานะครับ อันนี้ก็น้ำไหลต่อไปเรื่อยๆนะครับลงแม่น้ำก๊อกนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราก็จะใช้บัวรดน้ำนะครับวันนี้ เราอาจจะไม่เห็นการวิธีการรดน้ำนะครับพอเราใช้บัวรดน้ำนะครับนัวบัวรดน้ำตั้งอยู่เนาะ อ่าก็น่าจะพอนะครับสำหรับปักหลุนนี้นะครับ นะครับ นี่คือแปลงผักอีกมุมนะครับพอเรายืนอยู่ คอพวยนะครับ อ่าครับ ตามมาลำบากมากนะครับไม่มีอะไรได้มาอายๆนะครับ ทำมือล้วนๆนะครับ โอ้คุณสมัยก่อนทำได้เราก็ต้องทำได้นะครับ นะครับผม อันนี้ก็คือผมจะมารดน้ำวันนี้นะครับ รดน้ำทุกวันนะครับเพื่อผมไอ้มันจุ่มจืนอยู่ตลอดผมมันเป็นหน้าแรง อ่าเราใช้บัวรดน้ำต้องลูกเนี้ยครับรด ยิ้วกับมือนะครับ ครับผม บรรยากาศรอบๆก็ถือว่า ดีนะครับแต่ว่าเสียไปนิดนึงมีควันนะครับจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ อ่าก็อย่าลืมนะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์กันนะครับ ช่วยกด subscribe นะครับติดตามกันเยอะๆนะครับผม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาก็เพื่อเพลงต่อได้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันนะครับ อ่าอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ ความจนนี่มันน่ากลัวนะครับ ผมก็จนอย่างงูครับว่างนี้ ไม่ <laughs> รู้แรงว่าปลื้มกันนะครับ สู้ๆแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรมานะครับมาแล่การปูแล่ทำแปลงปัก เปลื่นๆนะครับผม เพื่อที่จะเป็นแนวทางให้ทุกคน มีทีเล็กทีน้อยทำได้เพ่ครับอยู่ที่เรานะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม